โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าครูเอโทร 0956692971 แล้วก็สามารถติดต่อที่เบอร์ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ผมครับเขมชาติ ดวงมณี แล้วก็นี่คือ YouTube ช่องที่ผมลง วันนี้นะครับมาที่จังหวัดอุดรบ่อซีดตกกุ้งที่จังหวัดอุดร มากับตัวทุ่นหยดน้ำตัวใหญ่ครับ ซึ่งเป็นชุดที่ใช้สำหรับลุยออก วันนี้ก็มาเข้าชุดให้ดูเลยครับ เราก็เสียบ stopper ลงไปครับ แล้วเราก็เสียบตัวทุ่นเข้าไป เพื่อที่ใช้ในการล็อกตัวทุ่น ปรับระดับน้ำที่เราต้องการ วันนี้มากับเบ็ดตั้งครับ เป็นเบ็ดตั้งเม็ดแตง ซึ่งตัวเบ็ดตั้งครับ ตัวละ 80 บาท 3 ตัว 200 บาท เฉพาะตัวเบ็ดตั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดตกชุดนี้ชุดละ 200 บาท ได้เป็นชุดพร้อมตกไปเลยครับ เสร็จแล้วทุกครั้งที่ผมไปตกในแต่ละบ่อผมก็จะปรับชุดตกให้พอดีกันครับกับระดับน้ำเพราะว่าความลึกของบ่อที่ไปตกกุ้งของแต่ละบ่อความลึกมันไม่เท่ากัน บ่อนี้น้ำความลึกของน้ำประมาณ 120 เซนครับ แต่บริเวณขอบบ่อถึงน้ำค่อนข้างที่จะสูงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำสายไปประมาณ 180 เซน เราจะพาดคันไว้ที่ขอบบ่อแล้วสายมันจะพอดีกับผิวน้ำครับ แล้วเราก็เสียบเหยื่อเข้าไปครับ บ่อนี้ไม่อนุญาตให้ใช้หัวเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลื่อนที่ตัวทุ่นหรือเคลื่อนที่ตัวเบ็ดเราเพื่อที่จะหาตัวกุ้งครับ โดยการใช้ออกในการพัดเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับ เรามาดูวิธีกันครับ วันนี้วิธีการเคลื่อนที่ตัวทุ่น เพื่อที่จะหาตัวกุ้งครับ เนื่องจากเขาไม่ใช้หัวเชื้อครับ เราต้องเคลื่อนที่ตัวทุ่นของเรา เราไม่ได้ลากนะครับ เราใช้ออกในการที่จะเคลื่อนที่หาตัวกุ้ง บ่อนี้มีออกเส้นเดียวกลางบ่อครับ เป็นบ่อที่เปิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็ทางบ่อมีทำเป็นสวนอาหารด้วยครับ นี่ครับ เราลังไว้บริเวณออก พอมีอาการครับ จมลงไปอย่างนี้ วิ่งสวนออกมาอย่างนี้ ตัวกุ้งแน่นอนครับ เราก็ลังไว้ครับ ลังไว้ ลังไว้แล้วก็สับสวนเลยครับ ในกรณีนี้ กุ้งมันเดินครับ มันเกี่ยวแล้วก็พาเหยื่อเราไปด้านข้าง เราก็ลังไว้ครับ เราก็ลังไว้พอสายตึงเราก็สับสวนเลยครับ กรณีอย่างนี้ไม่เข้าปากครับ มันเดินผ่าน เราลังให้สายตึงครับ พอลังให้สายตึงตัวเบ็ดจะทำการพลิกของบริเวณก้ามบริเวณหนวดบริเวณตัวบริเวณหัว พอสายตึงเราก็ตวัดสวนเลย ดีกว่าปล่อยให้มันเดินไปครับ ไม่มีโอกาสได้วัดนี่ครับ พอมีอาการก็ค่อยๆยกคันขึ้น ให้สายพ้นจากผิวน้ำครับ เพื่อที่จะให้ตัวทุ่นรับน้ำหนักได้เต็มที่ แต่ตอนนี้เรารีบยกไปครับ เรารีบชั่งไป ออกมันแรงครับ มันเลยพัดตัวทุ่นเราออกมา จริงๆแล้วเราควรที่จะให้ตัวกุ้งมันกินแล้วมันจมลงค้างไปก่อน เราค่อยชั่งนะครับ ถ้าออกแรงอย่างนี้ ใจเย็นครับ รอให้มันกินเข้าปากไปก่อน ให้มันจมค้างไปก่อนครับ เราค่อยชั่ง เมื่อกี้รีบชั่งไปครับ ทุ่นมันเลยถูกพัดออกไป เนี่ยครับ เราเล่นบริเวณด็อก พอนับในใจประมาณ 10 วินาที เราก็ผ่อนสายครับ ขยับปลายคันออกไปครับ โดยการเลื่อนคันออกไป ทุ่นก็จะถูกพัดออกไปเรื่อยครับ ประมาณ 10 เซน พอพัดออกไปเจอตัวกุ้งไปแล้วครับ หลุดเฟรมไปแล้ว เราก็สับสวนเลยครับ หลุดไปครับตัวเมื่อกี้ เนี่ยครับ เรามาดูครับ ค่อยๆจับคัน ตอนแรกก็เลื่อนไปประมาณ 5-10 เซนครับ เลื่อนไป พอเราเลื่อนไปด้านหน้า ตัวทุ่นก็จะถูกพัดออกไป พอพัดออกไป เหยื่อเราก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยครับ ไม่มีตัวกุ้งเราก็ขยับไปอีกครับ ขยับไป ตัวทุ่นเราก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับ อย่าไปอยู่ที่เดิมครับ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีตัวกุ้งเราก็เคลื่อนที่ไปอีกครับ นี่ครับ บ่อนี้เราสามารถที่จะวางคันบริเวณขอบบ่อได้ เราก็เคลื่อนที่ตัวทุ่นเราไปเรื่อยครับ ถ้าไม่มีเราก็เปลี่ยนบริเวณออกครับ เปลี่ยนร่องออก เป็นอีกร่องหนึ่ง เนี่ยครับ ก็เปลี่ยนมาเล่นอีกร่องหนึ่ง เราก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยครับ จนเจอตัวกุ้งครับ นี่ครับ มีอาการ พอมีอาการแล้วก็ยกสายขึ้นชั่งครับ อันนี้ชั่งเร็วเกินไปครับ กุ้งยังไม่กินเลยครับ อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ ประมาณเกือบ2 ปีแล้วที่ผมไปตก ตอนนั้นนี้ คือเรายังอ่านทุ่นไม่ค่อยขาดครับ นี่ครับ เรามาดูการ ยกคันขึ้นครับ มือก็ยังไม่นิ่งครับ ดูครับ คือถ้าเรายกท้ายคันขึ้นก่อนครับ ถึงสายมันจะไม่นิ่ง ถึงมือเราจะไม่นิ่ง แต่มันก็ไม่มีปฏิกิริยากับตัวทุ่นครับ เพราะว่าเรายกก้นคันขึ้นก่อน ปลายคันหรือปลายสายมันจะไม่ไปกระทบกับตัวกุ้งครับ หรือตัวทุ่น เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคที่จะบอกในวันนี้ครับ เต็มปากมาอีกตัวหนึ่งครับ เบ็ดตั้งไม่มีระแวงครับ แล้วเราก็มาหาบริเวณ มาหาตัวกุ้งบริเวณขอบบ่อครับ คิดอะไรไม่ออกก็มาที่ขอบบ่อครับ กุ้งมันชอบอยู่ขอบบ่อครับ เราคิดอะไรไม่ออกเราก็มาเล่นขอบบ่อ สังเกตดูนะครับ ผมวางที่ขอบแต่ผมไม่ได้ขยับคันเลยครับ ทุ่นมันเคลื่อนที่มาเรื่อยๆจากแรงของออกครับ เนี่ยครับ มันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ลากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเล่นที่เดิมครับ บริเวณกลางออก บ่อนี้ครับบอกเลยว่าสูตรก็คือพาด ข้ามออกไป ฝั่งตรงกันข้ามครับ ส่วนใหญ่เจ้าบ่อหรือคนที่มาตกบ่อยๆเขาจะเล่นอย่างนี้ครับ ผมก็เลยเลียนแบบ มองดูคนข้างๆครับ ถ้าบ่อไหนเราไม่เคยไปเราดูคนที่มาตกบ่อยๆเนี่ยครับ จมค้างไปนับในใจ 1 2 3 แล้วก็สับเลยครับ เรียบร้อยมาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นทุ่นเจ้าหนอนครับ คันเก่าพันไปแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นทุ่นหนอนครับ เราเล่นออกด้านล่างครับ ตัวนี้มันจมลงไปครับ จมลงไปผมก็ดูที่สายเอ็นครับ ดูครับ สายเอ็นมันเห็นชัดมากเลยนะครับ เราดูครับเนี่ยครับ เราลังไว้บริเวณออกด้านล่าง พอมันกินครับ มันจมลงไปครับ จมลงไปจนเราไม่เห็นทุ่นเลยครับ พอเราไม่เห็นทุ่นเราก็มาดูที่สายเอ็นแทนครับ สายเอ็นของผมเป็นสีเหลืองสะท้อนแสง มันจะสะท้อนกับผิวน้ำครับ เราก็เหมือนกับดูทุ่นเลย พอสายเอ็นตึงครับ ดูที่ปลายคัน ปลายคันงอลงนิดนึงก็ตวัดสวนเลยครับ นี่คือข้อได้เปรียบครับ ทำไมต้องใช้สายเอ็นสีนี้ นี่ครับ ไปอีกแล้วครับ แล้วก็สับมาเลย ใช้ทุ่นตัวเดิมครับ แกะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ เต็มปาก ไม่มีระแวงครับ เบ็ดตั้ง เขาบอกว่าเบ็ดตั้งคุยเอนี้กุ้งระแวงครับ ดูเอาครับ ระแวงไม่ระแวงดูเอาครับ ไปอีกแล้วครับ พอไปผมก็ยกสายขึ้นให้พ้นจากผิวน้ำ ตัวทุ่นก็นับน้ำหนักได้เต็มที่ครับ ตัวนี้ทุ่นถอนก็รีบยกเลยครับ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ พอมีอาการก็ยกสายขึ้นให้พ้นจากผิวน้ำ ทุ่นถอนเราสังเกตดูครับ มันจะเป็นทุ่นลอยแบบไม่มีน้ำหนักโผล่ขึ้นมาครับ ลอยล่องไปล่องมาแบบไม่มีน้ำหนัก ถ้าเป็นทุ่นถอนครับ รีบวัดเลยครับ รีบชั่งแล้วก็วัดเลยครับ เต็มปากแน่นอนครับ อาการทุ่นถอน เพราะว่าทุ่นถอนนี้คือกุ้งกินเข้าปากเรียบร้อยแล้ว มันเจ็บครับ มันเลยยกขาขึ้นยกตัวขึ้น ทำให้ทุ่นถอนขึ้นมา ผมดูจากอาการที่ผมเอากุ้งไปปล่อยที่บ้านนะครับ แล้วมันกินแล้วมันถอนขึ้นมา ผมเห็น เพราะว่าน้ำอยู่ที่บ้าน มันใสครับ เป็นน้ำใส เลยเห็นว่าทุ่นถอนเกิดจากอะไร เต็มปากแน่นอนครับ อาการทุ่นถอนได้กุ้งเกือบ 100% ครับ เห็นไหมครับ เต็มปากแน่นอน เบ็ดตั้งคุยครับ ไม่มีระแวง เราก็เล่นบริเวณออกเหมือนเดิมครับ พอมีอาการก็ปล่อยค่อยๆปล่อยสายออกไปครับ นี่ครับ ถอนอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห วันนี้กุ้งกินดีมาก เต็มปากอีกแล้วครับ ทุ่นถอน รีบชั่งให้สายตึงแล้วก็รีบวัดเลยครับ ไม่ต้องชั่งก็ได้ครับ ถ้าทุ่นถอน ตัวนี้เป็นทุ่นที่สามารถมองง่ายครับ ทุ่นถอนมันจะถอนขึ้นมาแบบให้เราเห็นเลยครับ เพราะว่าทุ่นตัวนี้ผมคิดว่าเป็นทุ่นที่อ่านอาการง่ายที่สุดในโลกแล้วครับ ทำไมวันนี้ถึงใช้ทุ่นตัวนี้ก็เพราะว่าทุ่นตัวนี้มันตัวใหญ่ครับ เราเล่นกลางบ่อมันเห็นชัดเจน แล้วก็เอาทำได้2เมนูครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศบ่อซีดตกกุ้ง ฝาก Facebook ผมด้วยนะครับ เขมชาติ ดวงมณี แล้วก็ช่อง YouTube ติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็นี่เพจตกกุ้งซึ่งผมเป็นแอดมิน แล้วก็มีสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สนใจสินค้าคุเอโทร 095 669 2971 สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ